ครับใช่ครับขณะนี้ผู้ต้องหาทั้ง4คนเนี่ยให้การรับสารภาพนะครับว่าได้มาร่วมดำเนินการณจุดที่เกิดเหตุที่เบญจลักษ์จริงครับ
หวัง เรียกที่คนไหน
นี่
ไอ้วารุธ ครับ วารุธ
ปิกอัพครับ ปิกอัพจอดตรงไหนรถ
จอดข้างหน้าอำเภอครับ
ตรงไหนล่ะหน้าอำเภอ
ข้างหน้านะครับ
จอดส่งกำลังลงแล้วก็
เดินข้าม
ตรงใต้ต้นไม้นี่ใช่ไหม
ไม่ครับ
ที่ไอ้มนมันนั่งไงเวลามันตัดอะลองทำให้ดูทำท่าให้ดู ทำท่าให้ดูมันทำไงอะยืนตรงนี้เหรอเราอยู่ข้างหลังเขาเหรอ
ตัดอะ
พอเย็นไม่พอไม่ไฟมันติด
ตัดตรงไหนมันตัดตรงไหน
ไฟมันติด
อ๋อตอนเสร็จแล้ว
มันไม่ได้ตัด
รับเงินแล้วเอาไปรับ กล่องแล้วเอาไปไหน
ก็เดิน ออกไป
กี่กล่องทั้งหมด
พาไป วารุธมานี่วารุธ ด้วยสองคนมาช่วยกันชี้
นี่อีกตรงนี้
ชี้ให้เขาเก็บภาพก่อน
ไปดูที่ไปทางไหนกัน ถัง15 โล
ถังเล็ก
ถังแก๊สแบบทำกับข้าวตามบ้านเนี่ยเหรอ กี่ถัง